รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับจังหวัดแพร่หนึ่งในจังหวัดเมืองรองที่สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ที่นี่เมืองล้านนาที่มีเสน่ห์มีวัฒนธรรมและธรรมชาติที่หลากหลาย วันนี้รายการเช็คอินถิ่นเหนือครับขอแนะนำที่เที่ยวเมืองแพร่ สัมผัสเสน่ห์ประตูสู่ล้านนา เมืองรองต้องห้ามพลาดครับ พี่ติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก
สวยทั้งสถานที่แล้วก็เจ้าของเลยครับคุณผู้ชมครับ อันดับแรกพี่ติ๊กต้องถามก่อน ชื่อ ไอราชาเล่
ชื่อ ค่ะ
ครับ อันนี้ชื่อเรามีที่ไปที่มายังไงครับพี่ติ๊กครับ
พี่ จะต้องบอกว่าพี่สร้างไอ้ chalet ของเราเป็นสไตล์นอร์ดิก
ครับ
สแกนดิเนเวียนพี่ท่องเที่ยวมาเยอะเนาะแล้วก็มีความชอบส่วนตัวทีนี้ไอล่าเนี่ยค่ะมันเป็นภาษาสแกนที่ไป search ดูเนาะไป
อ๋อ
search ดูเป็นภาษาสแกนแปลว่าต้นโอ๊ก
แปลว่าต้นโอ๊ก
ค่ะ
AYLA
ค่ะ
เป็นภาษาสแกนแปลว่าต้นโอ๊กแล้วชาเล่ล่ะครับพี่ติ๊กครับ
ค่ะ Chalet มันเป็นภาษาฝรั่งเศสมันแปลว่ากระท่อมน้อยปลายเนินซึ่งเราเนี่ยตั้งอยู่ตรง
ครับ
บนเนิน
ครับ
ที่เราจุดที่เราอยู่เนี่ยคือเนินแล้วมันปลายเนินแล้วกระท่อมเราอยู่ปลายเนิน
อืม ครับ แต่ตรงนี้ก็คือมาที่เดียวเราครบทุกอย่าง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับคาเฟ่เรามี
ใช่ค่ะ
อาหารเรามีที่พักก็หรูแล้วก็บรรยากาศดีอีกด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะเราเน้นแบบ
ครับ
retreat อะอบอุ่นเหมือนมาพักผ่อนมาชาร์จพลังชาร์จแบต
ครับ อื
ค่ะ
มาแล้ว อันนี้คือ
Signature ของร้านเราค่ะค่ะ
ครับ
คือที่นี่อะค่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าที่มาพักกับเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะได้ Welcome Drink เป็นน้ำสะระแหน่น้ำผึ้งมะนาวค่ะค่ะ
โอ้ สะระแหน่น้ำผึ้งมะนาว
ใช่ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมคือสดชื่น อย่างแรกคือสดชื่นเย็น หวานกำลังดี เหมาะมากกับการได้แบบเป็น welcome drink
ใช่เดินทางร้อนๆมาถึงแล้วก็ได้ดื่มอะไรที่สดชื่นแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
ครับ อืม คุณผู้ชมคือมุมตรงนี้นะทั้งตอนเช้าหรือว่าตอนเย็น
ค่ะ
ก็สามารถมาแบบว่านั่งชิลๆกันได้เลย
นั่งชิลใช่ค่ะใช่ค่ะ
พักผ่อนหย่อนใจดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ อุ้ยมีปิ้งย่าง
ใช่แล้วใช่
ครับ
ค่ะเราจะทำบาร์บีคิวก็ได้เราทำได้หมดค่ะ
แล้วก็มาแบบ ปิ้งย่างเป็นเตาแบบนี้ได้เลยนั่งล้อมรอบกัน
อันนี้ก็คือเป็นแคมป์ไฟของเราเล็กๆนะคะอันนี้เป็นแคมป์ไฟ
อ๋อ
เล็กแต่เรามีด้านหลังช่วงหน้าหนาวอะอากาศที่นี่ดีมากแล้วเราก็จุดไฟผิงไฟกันแล้วก็ทำปิ้งย่างกันตรงนี้ได้ค่ะค่ะ
ครับ เนาะ จะครอบครัวก็ได้ จะแบบเพื่อนร่วมงาน
ได้หมดค่ะ
ได้หมดเลยคู่รักก็ได้เหมือนกัน
ได้หมดเลยค่ะ ได้ค่ะได้
ครับที่
นี่ค่ะต้นโอ๊ก
อ๋ออันนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็เป็นที่มาของชื่อค่ะแล้วก็จะมีต้นโอ๊กเยอะนิดนึงพี่ติ๊กเป็นคนชอบต้นโอ๊ก
ครับ อืม
ค่ะค่ะค่ะ
ครับจริงๆจะบอกว่าคุณผู้ชมทำเลตรงนี้คือดีมากๆเพราะว่าเราอยู่ใกล้พระธาตุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแพร่
สามพระธาตุ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างนะครับพี่ติ๊กครับ
คือตรงที่จุดเรายืนเนี่ยนะคะมันเหมือนเป็นสามเหลี่ยมค่ะคุณเอกด้านหลังเราเป็นพระธาตุดอยเล็ง
ครับ ด้าน
คือเราจะเห็นพระธาตุดอยเล็งตลอดเวลาอยู่บนเขาเป็นจุดชมวิวของเมืองแพร่
อยู่ตรงนี้นะครับครับ ครับ
นะคะและด้านนี้ประมาณ900เมตรเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองพระธาตุช่อแฮ
ครับ
นะคะแล้วก็พระธาตุจอมแจ้ง
ก็อยู่ตรงนี้
ใช่ถ้าสายมูมาขอพรมานอนกับพี่เต็มพลังเลยค่ะ
อุ้ยคือทำเลดีมาก
ใช่ค่ะ
ก็ ยังไงคุณผู้ชมถ้ามาช่อแฮคือถ้ามาแพร่อะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องมาช่อแฮอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
สักการะอะไรเสร็จสรรพปุ๊บก็เลยแวะมาหาพี่ติ๊กตรงนี้ได้เลย
ใช่แล้วก็มานั่งเนี่ยชมดอยเล็งแล้วก็แวะไปไหว้พระธาตุจอมแจ้งคือทุกจุดอยู่ห่างกันนิดเดียวเอง
ครับ อืม
บ้านเราสี่หลังเนี่ยค่ะ
ครับ
เราแบ่งเป็นฤดูเนาะตกแต่งภายในโทนสีเป็นฤดูแล้วก็ เรียกเป็นแมลง <chuckles> ห้องแรกจะเป็นผีเสื้อทำไมรู้ไหมคะนี่ไงเต็มไปหมดเลยผีเสื้ออยู่ในสวนเราแล้วก็ห้อง
เพราะว่า เอ้ยผีเสื้อเยอะจังเลยอ่ะอ๋อ
อะไรนะกัมบี้เหรอแมลงปอ
แมลงปอกัมบี้
เขาก็จะอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
ครับ
แป๊บๆหนึ่งเราก็จะเห็นแมลงปอแล้วนี่เป็นห้องด้วงกว่างด้วงกว่างเป็นสัตว์ตัวนึงที่เราเห็นตั้งแต่เด็กเนาะแล้วพี่ติ๊กก็ชอบเขาแล้วก็ตั้งเป็นห้องด้วงกว่างและห้องนั้นเป็นห้องมิ้ม
ครับ ครับ
ห้องผึ้งน้อย
อ๋อ
ค่ะ
น้อยที่นะคุณผู้ชมมาเที่ยวแล้วมี น้ำไหลผ่านหน้าห้องแบบนี้อ่ะ
แล้วมีเสียงน้ำ
ครับ
นะคะมีเสียงน้ำ
เสียงน้ำธรรมชาติแบบ
ใช่ค่ะ
กล่อมเราหลับสบายเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เราจะไปดูห้องด้วงกว่างกันนะครับ
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
อ้าวสวยมากครับพี่ติ๊ก อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมดูสิครับ
เป็นไงคะ ใช่นี่
พอก็คือลายก็จะไม่เหมือนกัน
คือเดี๋ยวพี่ติ๊กจะ แนะนำบอกนิดนึงนะคะว่างานทุกอย่างที่เป็นการตกแต่งภายในห้องเนี่ยค่ะเป็นของ
ครับ ครับ
เป็นงานคราฟต์ของคนแพร่ ค่ะอย่างนี้ก็เป็นผ้าย้อมธรรมชาติ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็งานปักงานย้อมแบบสีธรรมชาติ
นี่มีตรงนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะมีด้วงกว่างน้อยงานพวกนี้เป็นงานฝีมือของคนแพร่ทั้งหมดเลยค่ะแม้กระทั่งไอ้ตัวเซรามิกเนี่ยซึ่งไม่เหมือนใครนะคะก็เป็นงาน
อ๋อ ครับ ก็ของแพร่เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะช่อแฮคราฟต์ก็เป็นงานเซรามิกที่เขาปั้นให้เราโดยเฉพาะ
อ๋อ สิ่งหนึ่งคือพี่ติ๊กจะมีแบบนี้
มะขามแก้วนี่อร่อยมากต้องชิมค่ะเป็น อะไรนะเขาเรียกโอท็อป
ครับ
ค่ะของแพร่
สินค้าโอท็อปของแพร่
ใช่ทุกอย่างเราใช้แพร่แต่ขนมนี่
อยู่ตำบลในเวียงครับ
ใช่ค่ะ ขนมนี้เชฟขนมกลีบลำดวนเชฟเราทำเองค่ะ
อันนี้นะฮะ อ๋อ
ค่ะ <clears throat> หอมอร่อยค่ะ อันนี้เราก็ทานได้ฟรีนะคะ
ครับ ครับ
ทุกอย่างที่อยู่ในห้องฟรีหมดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้คือว้าวเลยนะคุณผู้ชมพอออกมาก็ต้องแบบโอ้
ค่ะ
my god จริงๆครับพี่ติ๊กครับ
วิวใช่ไหมคะ
วิวดีมาก
วิวค่ะสิ่งจุดขายของเราคือตรงนี้เลยค่ะ
มีน้องวัวน้องควายอยู่ด้วยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะมันไม่เหงาค่ะคุณเอก
ครับ
มันยังมีวิถีชุมชนมีชาวบ้านเขายังใช้ชีวิต ของเขาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ครับ แล้วก็ นี่ที่สำคัญก็คือตรงนี้
ใช่
แช่อาบได้เลย
แช่ออนเซ็นค่ะเราก็จะมี
ออนเซ็นเลยครับคุณผู้ชม
เรามีเตรียม bubble bath ไปให้ค่ะตีฟองค่ะ
โอ
แช่ออ้นเซ็น ค่ะตรงนี้แล้วตรงนี้อ่ะพิเศษปกติก็จะเป็นไม้มานี่พี่เจาะวางแก้วได้ตรงนี้ก็พาดผ้าเช็ดตัวตรงนี้ก็วาง
วางเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะ อ๋อได้
iPad ตรงนี้ก็เสียบแก้ว
อะไรอย่างนี้
เชสนี่
เลิศ
<laughs> คิดไว้หมดแล้วค่ะคิดไว้หมดแล้วค่ะ
อ๋อ ก็นั่งตรงนี้แล้วดูไปจะหันหน้าไปฝั่งนี้ดูธรรมชาติทุ่งนาอะไรก็ได้ครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อีกอันนึงที่เอกได้ยินมาว่าที่นี่เชฟเก่งมากพี่ติ๊กงั้นเดี๋ยวเราจะไปชิมฝีมือการรังสรรค์ของเชฟที่นี่นะครับว่า
ใช่ ใช่ ได้เลยค่ะ
วันนี้ก็จะรังสรรค์เมนูอะไรให้เราได้กินกันครับ เราย้ายมาอยู่ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของพี่ติ๊กเหมือนกันก็คือจะเป็นแบบคาเฟ่กับร้านอาหารไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะคือพี่ติ๊กต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเราคือที่พักเราก็ต้องมีส่วนของอาหารเนาะค่ะจริงๆเราตั้งใจจะทำร้านอาหารเนี่ยไว้สำหรับเสิร์ฟลูกค้าของเราในที่พักนะคะเพราะว่าพี่ติ๊กเน้นเรื่องมาพักผ่อนสบายบรรยากาศอบอุ่นแล้วอาหารต้องเลิศรสต้องดีด้วยค่ะ
ครับ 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 อืม ครับแล้วก็เราอยู่กับเชฟเอ็มด้วยนะครับเชฟเอ็
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับ
มสวัสดีครับ เชฟเอ็มก็จะรังสรรค์เมนูทุกอย่างให้กับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่มาพักกันที่นี่
ครับ
ใช่
เมนูมีอะไรบ้างครับเชฟเอ็ม
ก็จะมีเซตเหนือนะครับเซตเหนือก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นครับ
อ๋อเซตเหนือเดี๋ยวดูเซตเหนือก่อนก็คือ มาทางเหนือถ้าไม่ได้กินกับข้าวทางเหนือแสดงว่ามาไม่ถึงแพร่นะคุณผู้ชมเซต
ไม่ถึงครับ
ใช่ค่ะ
เหนือมีอะไรบ้างครับเชฟเอ็มครับ
เซตเหนือก็จะมีฮังเลนะครับแล้วก็มีลาบคั่วนะครับลาบเหนือนะครับแล้วก็มีหมูยอไส้อั่วน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มครับแล้วก็เป็นผักต้มของทางสวนของเราที่เป็นออร์แกนิกครับ
ครับ ครับ อืม คุณผู้ชมสายตาแกงฮังเลดึงดูดผมมากเลยอะมันต้องพิเศษแน่ๆเลยใช่ไหมครับสำหรับแกงฮังเลที่นี่พิเศษยังไงครับเชฟเอ็มครับ
ครับ แกงฮังเลจะเป็นสูตรของคุณยายครับคุณแม่พิติ๊กครับ
โอ้เหรอครับ
ให้สูตรมาครับ
โอ้ย
สุดลับ
ละลายมากเลย
ของครอบครัว
ผมขอชิมผมขอชิมผมขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ค่ะ
แกงฮังเลจริงๆมันต้องแบบสามชั้นเลยครับเชฟเอ็มเอาขาวๆเลยเอาใหญ่ๆเลยครับ
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ละลายในปากเลยค่ะพี่เอกค่ะ
ครับครับ ชิ้นใหญ่มากดีดีดีชอบชอบ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับโหสวยจัง
ครับ
อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่พี่ติ๊กให้มาเลยนะ
อืม
ครับ
ครับคุณผู้ชม
สูตรดั้งเดิมโบราณเลยค่ะเพราะว่าคุณยายของพี่ติ๊กเนี่ยค่ะเขามีเชื้อสายเหมือนพม่าไหมคะ
ครับ ครับนี่แหละคือแกงในดั้งเดิมคุณผู้ชม
ขอบคุณครับ
ครับ
หอมไหมคะ
หอมมากแล้วอร่อยจริงๆผมต้องติดใจอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูความแบบความเปื่อยของหมูคุณผู้ชม
นี่คือคนทานเป็น <laughs> นี่คือคนทานเป็น <laughs>
เอกไปดูในเพจของ พี่ติ๊กอ่ะ มีข้าวแช่ชาววัง
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือได้กินตอนไหนพี่ติ๊ก
เอ่อ
เป็นช่วงฤดูร้อนครับตั้งแต่กุมภาครับกุมภาขึ้นไปแล้วก็เราเพิ่งจบ
อืม
วันนี้
วันนี้เลยครับ
วันสุดท้าย
อ๋อ
วันนี้สุดท้าย
ค่ะค่ะค่ะ
คือแสดงว่า
ค่ะ
อาหารแต่ละฤดูกาลก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับปรับเปลี่ยนทุก
ค่ะ
season ครับ
อย่างฤดูฝนเนี่ยเราก็จะเสิร์ฟเป็น
มาห่อมาห่อแตงโม
มะฮ่อแตงโมปลาแห้ง
ครับ
ไปแห้งแล้วก็หลุ่มครับ
หลุ่ม หาทานยาก
อ๋อ
หลุ่มหรือล่าเตียงอะครับ
มาก
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
ค่ะหาทานยากมากค่ะ
ครับก็แสดงว่าจะมาในช่วงไหนก็จะเสิร์ฟอาหารให้เหมาะกับสภาพ
ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
อากาศในช่วงนั้น
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีเพจซึ่งใครที่สนใจก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับคุณผู้ชมก็ไปกดติดตามแล้วก็สามารถจองที่พักอะไรต่างๆได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะได้
ครับ
ครับนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเชฟเอ็
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มขอบคุณพี่ติ๊กด้วยนะครับดีใจมากที่ได้รู้จักกันครับพี่ติ๊กครับ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาพักอีก ครับ
มาเลยค่ะมาเลย
คุณผู้ชม EP นี้ผมยังอยู่ที่แพร่นะครับเดี๋ยว
ค่ะ
เสร็จจากนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะพาคุณผู้ชมไปอีก2จุดด้วยกันซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับติดตามกันต่อกับรายการเช็คอินถิ่นเหนือครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือพี่แดนกับน้องนุ่นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
อยู่วันนี้ต้อนรับเราด้วยชุดแบบโอ้โหจัดเต็มมาเลยนะครับพี่แดนน้องนุ่น
จัดเต็มเลยครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับจุดเด่นของเราที่เราต้องมาที่นี่เพราะว่าด้วยอาคารที่สวยงามแบบนี้
ครับ
คงต้องถามก่อนเลยครับว่าแต่เดิมอาคารนี้คือเป็นอาคารคุ้มอะไรมาก่อนนะครับ
นะครับครับผม
เดิมเดิมบ้านนี้จะเป็นบ้านของคุณหญิงบัวเขียวลังคาสิริค่ะ
ครับ คุณหญิงบัวเขียวนี่คือ
เป็นสสหญิงคนแรกของแพร่ค่ะ
อ๋อสสหญิงคนแรกของแพร่คุณหญิงบัวเขียว
ค่ะ
ใช่ครับ
แสดงว่าอาคารนี้ก็น่าจะนานอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับก็ประมาณ70กว่าปีนะครับใช่ครับ
ประมาณ 70 กว่าปีคุณผู้ชมแต่ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นแบบหลายๆโซนหลายๆห้องด้วยใช่ไหมครับ
ได้รับบรรยากาศ หลายๆโซนใช่ครับเดี๋ยวก็จะพาพี่เอกนะครับเดินชมแต่ละห้องนะครับ
ไปคุณผู้ชมครับเราเข้าไปเลยครับ
ห้องนี้จะมีชื่อว่าห้องตะการไมตรีจิตค่ะ
ชื่อเพราะอีเนาะประการไมตรีจิต
ใช่ค่ะจะมาคล้องจองกับคำขวัญของเมืองแพร่ค่ะ เดิมห้องนี้จะใช้เป็นห้องรับแขกของคุณหญิงเก่าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณหญิงจะใช้ห้องนี้เป็นห้องรับแขก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จัดมาเป็นรับลูกค้าแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับเดี๋ยว
ค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะลายฉลุนี้จะเอามาจากคุ้มเจ้าหลวงค่ะ
ครับ
เป็นศิลปะแบบขนมปังขิงค่ะ
อ๋อเป็นลายดั้งเดิมนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
จากคุ้มเจ้าหลวงเลยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ขึ้นมาชั้น2โอ้วันนี้เขาจัดเต็มจริงๆสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อเจ้ามาเลย ยุคแบบนี้ก็ต้องรัชกาลที่5นะพี่แดนเนาะ
รัชกาลที่ 4ที่5ครับพี่เอกครับผม
ตรงนี้ถ่ายรูปสวยเลยคุณผู้ชมครับ
ห้องนี้จะเป็นเดิมทีจะเป็นห้องทำงานค่ะ
ครับ
ชื่อว่าห้องสักดามาศค่ะ
โอ้ด้วยความที่แพร่นะคุณผู้ชมไม่สักต้อง ที่หนึ่งจริงๆเลยอ่ะจริงๆตรงนี้พี่แดน
ใช่ค่ะ
เราจัดประชุมสัมมนากลุ่มย่อยอะไรแล้วได้เลยเนาะพี่
ได้ครับ
ได้เลย
แดนเนาะ
ได้ครับก็
ค่ะ
หรือแบบ
คือนั่งทานในขณะที่นั่งทานพิซซ่าแล้วก็ประชุมแบบย่อยได้เลยครับ
ครับ อืม ครับ
เดิมทีอย่างที่บอกน้องนุ่นบอกในห้องนี้ห้องทำงานสำหรับที่จะเขาเรียกว่าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจห้องนี้อาจจะขลังมาก
ครับ อ๋อเหรอครับ
ครับ ก็เหมาะการประชุมก็ได้ครับผมใช่ครับ
ครับครับ หรือครอบครัวใหญ่หรือแบบ
ใช่ครับ
ที่ทำงานหรือศิษย์เก่าต่างๆมาลงตัวกันตรงนี้เลยนุ่นเนาะแต่ก็สามารถแบบจองห้องนี้ได้เลย
ได้ค่ะ
ได้ครับ
นุ่นห้องต่อไปคือห้องอะไรครับนุ่นครับ
ห้องพิเศษภูษาค่ะ ห้องนี้เดิมทีจะเป็นห้องแต่งตัวแล้วก็เป็นห้องนอนของคุณหญิงค่ะ
โอ้ยกว้างเหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อคุณหญิงจะใช้แต่งตัวที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นห้องนอนไปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขออนุญาตอธิบายเสริมนะครับพี่เอกครับสำหรับห้องนี้เองซึ่งสามารถต้อนรับลูกค้าได้เยอะทีเดียวนะครับบรรยากาศก็ดีถ้าเราเปิดหน้าต่างปุ๊บอย่างเงี้ยถ่ายรูปก็จะมองเห็นวิว
ครับ ครับ อืม
สวยงามเช่นกัน
ครับคือบ้านหรือคุ้มของคนยุคก่อนนะประตูหน้าต่างก็จะเยอะเพื่อรับแสงรับอากาศรับลมอะไรด้วยสภาพอากาศเมื่อก่อนนะครับ
ครับ เยอะใช่ครับ อ่า ในการถ่ายเท
ใช่ค่ะ
สังเกตได้ว่าแบบ
ใช่ครับ
ประตูหน้าต่างก็จะเยอะมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
ๆครับก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับยังสวยงามยังสามารถแบบมาเก็บภาพความประทับใจได้แต่ตอนนี้เราได้กลิ่นพิซซ่าแบบหอมมากๆและเห็นบอกว่าถ้ามาที่นี่พิซซ่าก็จะมี
ครับผม ครับ
signature แตกต่างจากที่อื่น
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะไปชิมกันดูคุณผู้ชมนะครับว่าพิซซ่าที่นี่จะอร่อยเด็ดขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
จริงๆคือแพร่ก็มีพิซซ่าอยู่แล้วแต่เดิมคือเราคืออยู่แบบเป็นคูหาร้านธรรมดาเหมือน
อาคาร
ใช่
พาณิชย์
กับที่
ค่ะ
ใช่ครับ
อื่นๆ
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมครับนุ่น
ครับใช่
ใช่ค่ะ
ครับเสร็จแล้วพอเราย้ายมาอยู่ตรงนี้เขาก็อนุญาต
ครับ
ใช่ค่ะทางแบรนด์ก็อนุญาตให้เราสร้างตามอัตลักษณ์ของเมืองค่ะเป็นสาขาแรกและสาขาเดียวในโลกเลยค่ะ
ครับ สาขาเดียวในโลกเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้แบบว่าให้จังหวัดอื่นหรือประเทศอื่น
ใช่ครับ
อนุญาตให้ที่แพร่เป็นที่แรกและเป็นที่เดียวที่สามารถใช้อาคารที่เป็นอัตลักษณ์
แบบนี้ใช่ครับ
แบบนี้ได้ ครับทีนี้เราก็ต้องมาพูดถึงเมนูแล้วล่ะนะครับว่าถ้ามาแพร่มาโซนเหนือที่เป็นประตูสู่ล้านนาเมนูเด็ดของพิซซ่าที่นี่มีอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
น้องนุ่นนำเสนอได้เลยครับ
จะมีทั้งหมด3เมนูค่ะจะเป็นหยิบเอาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของเมืองแพร่ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือไส้อั่วค่ะมาประยุกต์ใช้กับเมนูของทางร้านค่ะ
มาแพร่ก็ต้องได้กินไส้อั่วแพร่คุณผู้ชม
เมนูนี้จะชื่อว่าไส้อั่วย่างเสิร์ฟพร้อมแคบหมูแล้วก็น้ำพริกหนุ่มค่ะ
ครับ แล้วเมนูอื่นล่ะครับมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราจะได้แบบมากินมาเสิร์ฟพร้อมกันได้เลยนะครับ
ได้ค่ะก็จะมีเป็นพิซซ่าหน้าไส้อั่วค่ะแล้วก็จะมีเป็นสปาเกตตี้ไส้อั่วครีมซอสค่ะ
ครับ อืมครับ
ครับ
อันนี้
ใช่
อ่า
คือ
ค่ะ
เป็นพิซซ่าหน้าไส้อั่วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้กลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วคุณผู้ชมก่อนกินต้องถ่ายรูปก่อน
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
<laughs> อันนี้เป็น
สปาเกตตี้ไส้อั่วครีมซอสค่ะ
ครับอ๋อส่วนใหญ่ก็คือเราพอเรานอกจากเขาอนุญาตเรื่องของอาคารแล้ว
ครับ
เรื่องของเมนูก็สามารถแบบให้มันเหมาะกับพื้นที่อย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็คือให้มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ครับ
นะครับจริงๆแล้วไม่มี เขาเรียกว่า ไม่มีเฉพาะ3อย่างนี้นะ
ครับ
เรายังมีอีกนะครับที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือ product ของเราเนี่ยครับเกี่ยวกับเมืองแพร่แต่เราขออุบไว้ก่อนมีตอนต่อไปต้องติดตามนะครับต้องติดตามครับ
ครับ อืม อ๋อครับ ครับ
ฉะนั้นคือลูกค้าที่มาเนี่ยต้องคอยเลยว่าเอ้ย แล้วเมนูหลักเนี่ยจะเป็นอะไรต่อไป ครับ
อืมแต่ว่า ไก่ทอดอะไรอย่างนี้เราก็มีเหมือนกับสาขาอื่นนั่นแหละแต่มีบาง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่ สาขาอื่นไม่มี
สาขาอื่นไม่มีใช่ครับ
ครับอย่างนี้ก็คือเราจะมีแบบไส้อั่ว
ครับ
นะครับมาเป็นท็อปปิ้งแบบนี้ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
อุ้ยมีปลาด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้
อ่า
ครับ
จะเป็นสปาเกตตี้แซลมอนค่ะ
อื
ครับ
ม
ในขณะเดียวกันคือการทานแล้วได้บรรยากาศอย่างนี้ครับพี่เอครับก็จะลงตัวพอดีครับ
ครับ ครับ ก็อย่าลืมคุณผู้ชมแต่งกายสำคัญนะไหนๆก็มาที่นี่แล้วว่า
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าเหมือนสาขาอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันครับ
ครับเป็น
พูดง่ายๆคือมาทานเนี่ย หลากหลายมากนะครับอย่างที่บอกคือก็จะมีที่เป็น
ข้าว
เอกลักษณ์นะครับของเมืองแพร่ สามเมนูหลัก นอกนั้นก็สามารถทานได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ประเด็นหลักคือบรรยากาศ ตรงนี้ได้บรรยากาศมากครับ
ครับ
ซึ่งห้องของเราเนี่ยสามารถรองรับอย่างที่พี่เอกว่าคือที่มาประชุมนะครับหรือมาเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้หรือจะมาเป็นคู่รัก
อืม
ครอบครัวเล็กก็ได้
ครับ
เรามีห้องต้อนรับนะครับลูกค้าสามารถต้อนรับลูกค้าได้นะครับ
หรืออย่างบางทีแบบ
ก็ 120นะครับประมาณนี้ได้เลยครับ
120 นี่คือได้เลยนะครับ ครับ
ครับผมในแต่ละห้องนะครับ
จริงๆถ้าเข้ามาแพร่ต้องมาจุดไหนครับตรงนี้อยู่แถวไหนอยู่ย่านไหนครับ
อ่า
อยู่ย่านถนนอยู่ติดถนนยันตกิจโกศลค่ะ
ครับ
ครับ
อยู่ข้างโรงเรียนมารดาอุปถัมภ์เลยค่ะ
ครับ
อ๋อก็ปักหมุดมาให้นี่ได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
The Pizza Company แพร่
ครับผม ใช่ครับ
นะครับก็สามารถแบบเลือกได้เลยจะกินที่นี่หรือสั่งกลับบ้าน
ใช่ครับ
แต่ผมว่าไหนๆก็มาแล้วกินที่นี่เถอะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
มาถ่ายรูปมาเช็คอินกันที่นี่ดีกว่า
ผมว่านะคือถ้าแบบแต่งมาเต็มเนี่ยก่อน
ครับ
จะทาน ถือแก้วน้ำซ้ายขวาถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีกอย่างเงี้ยครับ
<laughs> นะแล้วก็เลือกได้หลายๆมุมด้วยนะครับว่า
ครับ ใช่ครับ
เราจะถ่ายภาพกันตรงไหนนะครับไม่งั้นก็คุณผู้ชมไปดูในเพจเรามีเพจอยู่แล้ว
ครับ อืมครับผม
ก็สามารถติดตามในเพจแล้วก็อาจจะจองเลยล่วงหน้ากันได้
ครับ อืมครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับก็แวะมาเที่ยวกันที่นี่เมืองแปะนะครับขอบคุณพี่แดงขอบคุณน้องนุ่นแล้วก็พนักงานทั้งหมดเลยวันนี้ก็คือตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อจัดเต็ม
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับ 6 โมงครับผม
ในวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เอก
ขอบคุณมากค่
น้องนุ่นครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ
แล้วก็พนักงานของเราด้วยวันนี้จัดเต็มจริงๆนะครับ
ขอบคุณท่านครับ ครับ
ขออนุญาตคุณผู้ชมเดี๋ยวกินให้หมดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดแพร่เหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูรู้จักเสื้อผ้าอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สวยสู่ระดับสากลได้เลยนะครับที่นี่เมืองแพร่ครับ
ใช่เลยครับ ครับผม
และนี่คือนะครับแฟชั่นโชว์แบรนด์ของศรีมาลาแพร่นะครับและตอนนี้ผมอยู่กับพี่โสรัตน์ครับพี่โสรัตน์สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีเช่นกันครับผม
ครับก็คุยกันถึงเรื่องแบรนด์ก่อนครับพี่
ครับ
ศรีมาลา มีที่มายังไงครับสำหรับชื่อนี้
สำหรับชื่อนี้นะครับศรีมาลานี่ก็คือใช้ชื่อของคุณพ่อกับคุณแม่รวมกันนะครับ
ครับ อ๋อ
ครับผม คุณพ่อจะชื่อศรีมาส่วนคุณแม่ชื่อมาลาจะเป็นคำทางเหนืออยู่แล้วเนาะจะเป็นศัพท์ทางเหนืออยู่แล้วทีนี้เราก็เอาเพื่อความเป็นสิริมงคลเราก็เอาชื่อกับพ่อแม่เนี่ยมาผสมกัน
ครับ อืม ครับครับ ครับ
ก็จะได้เป็นศรีมาลา
ศรีมาลามีมานานหรือยังครับแบรนด์นี้
มีมาประมาณปีกว่าแล้วครับผม
ครับชุดต่างๆที่เราเห็นที่เอกได้สวมใส่อยู่แล้วก็
ครับผม
เห็นน้องในแบบนางแบบสวมใส่กันอยู่ใช้เวลานานไหมครับพี่แต่ละชุดเพราะว่ามันต้องใช้ มือทั้งนั้นเลยไหมครับ
ถูก
พี่โสรัตน์ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
นานมากครับ ในการปักแล้วก็ในการออกแบบในการคิดแบบ
ครับ
อันนี้จะสำคัญที่สุด ครับผมเพราะว่าเราจะต้องดีไซน์ออกมาจากความคิดของเราก่อนจากนั้นเราถึงจะมาลงที่เป็น
อืม ครับ
pattern ว่ามันทำได้จริงไหม
ครับ
ครับเพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญที่สุดในการที่จะตัดออกมาเป็นชุด นะฮะ
แต่ก็ไม่ลืมที่เอาเป็นความเอกลักษณ์ของแพร่เราก็คือหม้อห้อม
เนื้อ ใช่ ผ้าม่อฮ่อมใช่ครับแล้วก็เอาความเป็นเอกลักษณ์หลายๆอย่างใส่เข้าไปครับอย่างชุดของพิธีกรนี่ก็ทำทุกอย่างมีทั้ง
ครับ ครับ
texture ของตัวนี้เนาะ
ครับ
ผ้าด้านในนี่คือผ้าที่ย้อมมาจากเปลือกของต้นยมหินนะฮะ
อ๋ออันนี้เหรอครับ
ครับย้อมธรรมชาติ 100%
อืม
ต้นยมหินคือต้นไม้ประจำจังหวัดแพร่
ครับ
ครับเป็นต้นไม้พระราชทานจากพระพันปีหลวง ครับผม แล้ว
เป็นสีธรรมชาติมีลูกเดือย
ใช่อันนี้คือธรรมชาติมีลูกเดือยมี
กระดุมจากกะลามะพร้าวโอ้โหสตอรี่เยอะมาก
ถูกต้องครับแล้วก็เม็ดสักครับ
ครับ
ก็เป็นต้นสักจังหวัดแพร่เนาะ
อ๋อนี่อันนี้เม็ดสักเหรอครับ
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือปักจากมือนะครับ
อ๋อ ครับ
เป็นดอกยมหิน
ผมไปส่องดูไผ่พงศธรเอ่ยน้องเต๋าเอ่ย
ครับ <laughs> ครับ
ต่ายอรไทยเอ่ยก็คือ
ใช่ครับ
เป็นเสื้อมาจากศรีมาลานี่แหละ
ใช่ครับ
ครับ
ศิลปินดาราก็สวมใส่เยอะครับ
ครับ
ครับพวกพี่แจงวราพันธ์ก็เป็นคนแพร่ก็สวมใส่พี่ใหม่ณัฐาลอย
อืม ครับ
ครับเยอะครับเยอะครับ
แต่จริงๆคือมันสวมใส่ไปไหนก็ได้นะคุณผู้ชมดูสิครับอันนี้คือของผู้ชาย
ใช่ครับ
จากยีนทั่วไปก็เอามาใส่เป็นเอกลักษณ์ของล้านนาเรา
ถูกต้องครับก็จะมีงาน
ครับ
handmade นะครับแล้วก็มีผ้าของชนเผ่าเป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ครับของชนเผ่าของแต่ละที่เพราะว่า
ครับ
ทางล้านนาของเรานะครับจะมีพวกชนเผ่าเยอะเนาะ
ครับ
มีแต่ละเผ่าแต่ละเผ่าแล้วเราก็จะดึงเอาความเป็นชนเผ่าของแต่ละที่มาใส่แล้วเวลาสมมุติว่าไม่ใช่คนภาคเหนือเนาะเป็นคนภาคอื่นใส่ไปก็จะมีคำถามเกิดขึ้นว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจากไหนจากไหนก็จะมีเรื่องเล่าอันเนี้ยอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับครับ
แต่ละเผ่าแต่ละเผ่าเนี่ยฮะอันนี้ก็จะมีงานด้นมืออันนี้ก็เป็นการปั๊มเทียนนะครับ
อืม ครับ
ปั๊มเทียนแล้วก็ปั๊มเทียนแล้วย้อมห้อมอีกทีครับเนี่ยฮะ
อ๋อดูด้านหลังดูด้านหลังก่อน
ด้านหลังก็จะอย่างนี้เลย
เก็บรายละเอียดไว้ดีมาก
ครับก็จะใช้โทนสี เลือกโทนสีอีกทีนะฮะ
ครับ
โทนสีจะต้องเป็นแนวนี้
อ่ะสนใจไปดูในเพจสีมาลาได้
ถูกต้องครับ
ดูของ นายแบบที่ใส่ก็คือเอาเราใส่กับยีนอะไรได้ทั่วไปเลยครับพี่โสรัตน์ครับ
ทั่วไปเลยครับ
ครับ
เราจะดีไซน์มาประมาณแบบให้มันเข้ากับยีน โดยเฉพาะเพราะว่าเราจะทำให้ร่วมสมัย
ครับ
ครับผมเราจะทำให้ร่วมสมัยนะครับ
เด็กยุคใหม่ก็จะแบบสนใจใส่ผ้าแบบนี้มากขึ้น
ครับใช่ครับ
อย่างของน้องผู้หญิงเองก็จะแบบว่าแอบเซ็กซี่อยู่นะ
น้องผู้หญิง ใช่ครับ
<laughs>
น้องผู้หญิงก็จะเป็นผ้าของชนเผ่าลาหูเขาเป็นผ้าสะกิดมือ
ครับ
ครับ
อืม
คอก็จะเป็นคอของเยาครับเผ่าเยา
ครับ
ครับผม
แต่จริงๆก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็ไปดูในเพจของศรีมาลา
ได้ครับ
สามารถแบบ F ชุดไหนสนใจชุดไหนก็คือ
ก็คือลองติดต่อได้ครับ
ติดต่อได้เลยหรือ
ใช่ครับ
อยากจะได้ประมาณนี้พี่สุรัตน์ออกแบบให้หน่อย
ครับ
ก็บอกได้
ก็บอกได้บอกความประสงค์ได้หมดเลยครับ
ครับ ครับ
อย่างพวกงาน reuse งานอะไรอย่างนี้ผมก็ทำให้ได้อย่างบางคนอย่างเช่นตัวนี้ผมจะแนะนำเลยนะครับ
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นเสื้อของสุภาพบุรุษนะฮะ
อุ้ยตัวนี้สวย ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นงาน reuse ครับซึ่งเราจะใช้เศษผ้าที่เหลือนะครับมาทำโดยเราจะใส่กับผ้าตาข่ายเนาะ นะฮะ
อ๋อตอนนี้เป็นตะข่ายระบายอากาศ
เนี่ย ระบายอากาศ
โอ้โห
เหมาะสำหรับคน ที่ ร้อนมีนะครับมันก็จะกลายืเป็นเย็น
อ ม ครับ
ครับ ก็จะเป็นลักษณะรียูส
จริงๆของพี่โสรสเองก็จะร่วมกิจกรรมกับจังหวัดตลอดอย่างล่าสุดงานแห่ตุงหลวงเราก็ไปร่วมขบวนกับเขาด้วย
ไปตลอดเลยครับ
ยิ่งใหญ่ครับ
งานเดินแฟชั่นสงกรานต์อะไรอย่างนี้ก็ทางจังหวัดก็ให้ไปช่วยร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไปตลอดครับผม
ครับ ก็อย่างที่บอกว่าชุดต่างๆนานาไปส่องในเพจสีมาลาได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โสรัตน์ครับให้การต้อนรับอย่างดีมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนายแบบขอบคุณนางแบบด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ได้ครับ ด้วยความยินดีครับผมด้วยความยินดีครับผม
เมืองแพร่ประตูสู่อาณาจักรล้านนาที่เปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์แห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาเป็นเวลายาวนานรวมถึงที่เที่ยวธรรมชาติที่สวยงามหากได้ไปเยือนแล้วจะต้องหลงรักในเสน่ห์ของเมืองแพร่อย่างแน่นอนแล้วครับวันนี้รายการเช็คอินถิ่นเหนือขอบคุณททท.สำนักงานแพร่และขอบคุณพี่น้องชาวแพร่ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครั้งต่อไปเราจะไปเช็คอินกันที่ไหนติดตามกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ